สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EverythingIsLearning
ทุกสิ่งคือการเรียนรู้ by BeeTee นะครับ
by B and T นะคะ วันนี้นะคะเรามีผลไม้มานำเสนอค่ะทุกคน นี่เป็นผลไม้เกาหลีนะคะ แล้วก็
ครับ
เป็นผลไม้ต่างประเทศเนาะ
เป็น
นะคะ ทีนี้เราอยู่ที่เกาหลีนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เกาหลีเรียกว่า อ๋อนี่ พกซุงงานะคะทุกคน อันนี้เกาหลีเรียกว่าพกซุงงานะคะ
ซูงานะครับ
ดูเหมือนกำมะหยี่เลย
ใช่ครับ
เห็นไหมคะทุกคน
ลูกสวยน่ากินมากครับ
ค่ะ ที่แล้วก็จะมีสีนี้ด้วยนะคะ เป็นออกสีแดง คล้ายๆ ลักษณะจะคล้ายๆแอปเปิลเนาะพี่เนาะ
คล้ายแอปเปิล
ค่ะ อยู่นี่นะคะ ผลไม้ที่นี่ มีชื่อเรียกว่านี่ค่ะ อันนี้คือเรียกลูกพกซูงานะคะ พกซูงานะคะ พกซูงา พกซูงา
เป็นชื่อภาษาเกาหลีนะครับ
ภาษาเกาหลีค่ะ ส่วนในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกลูกพีชนะคะ ลูกพีช นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็ เป็นลูกพกซุงาเหมือนกันนะคะ อีกสายพันธุ์นึงมันจะมี นี่ค่ะ สีเหลืองก็มี ก็จะเป็นเหลือง สีแดงออกสีส้มๆนะคะ นี่พกซุงานะคะ อันนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ ถึงจะสุกก็ยังจะเปรี้ยวอยู่นะคะ จะไม่ค่อยหวาน ส่วนสายพันธุ์นี้คือพกซุงา ที่ไทยเขาเรียกว่าลูกท้อเนี่ยค่ะ ก็คือ เป็นสีชมพูแบบนี้ ลูกนึงที่หยิบ ที่ไทยนะคะ จะเรียกว่าลูกท้อ ที่เกาหลีจะเรียกว่าลูกพกซุงานะคะ นี่นะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่าลูกพีชนะคะ แต่ประเทศไทยเราก็จะเรียกลูกท้อ แล้วที่นี่เขาเรียกลูกพกซุงาค่ะทุกคน
ใช่ครับ
นี่นะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปพี่ทิถือไว้
ถือนะครับ
ทีนี้ มีสองสายพันธุ์ มีสองสีนะคะทุกคน นี่จะ นุ่มนวลมากเลย เนื้อนุ่มนิ่ม
จะออกรสชาติหวานนะครับ
<laughs> ค่ะ
ส่วนใหญ่
หวานหวานออกรสชาติจะหวานเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ นี่เขาเรียกว่าที่ประเทศไทยเราเนี่ยเรียกว่าลูกไหนนะคะ ทุกคน
ลูกไหน
ลูกไหน <laughs> ลูกนี้อะค่ะทุกคน ลูกไหน
ลูกไหนฮะ
ลูกนี้ นะคะ จะมีสีแดงก็ออกสีดำนะคะ เดี๋ยววันนี้บีกะทีจะมาชิมให้ดู อ่ะ ที่ไทยเราเรียกว่าลูกไหนเนาะ นี่ค่ะทุกคน
สุกเลยนะครับเนี่ย
อันนี้สุกแบบสุกฉ่ำมาก แล้วก็ที่ภาษาอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่าลูกพลัมนะคะ ลูกพลัม แล้วก็อยู่นี่เขาเรียกว่าจาดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ให้ทุกคนชมเลย นี่
ตอนนี้เราก็จะมากินกันให้ดูนะครับ
มาชิมจะกินเลยล่ะค่ะมันเยอะมากเลยกินลูกไหนก่อนดีคะ กินลูกไหนก่อนดีคะ
กินลูกไหนกินลูกไหนลูกไหนก็ได้ครับ
ลูกไหนลูกไหนคือลูกนี้นะคะมีสีแดงแล้วก็ สีออก ม่วงๆเลยเนาะจะว่าดำก็ไม่เชิง สีออกม่วง อ่ะ ลูกไหนคะ วิธีแกะ โอ้แต่ว่านี่กินได้เลยค่ะทุกคน
กัดได้เลยครับ
เพราะว่านี่เราล้างมาสะอาดแล้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะมานำเสนอเลยนะคะ
เราล้างมา เตรียมตัวที่จะกินแล้วครับ
นี่ ลูกไหน สีดำ เช็ดก่อนเหมือนกันแหละ
เช็ดก่อนนะครับเพื่อความสะอาด
มันเป็นแบบ เปียกน้ำเฉยๆ
นี่นะครับ
พร้อมหรือยัง
หวาน หวานมาก เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะครับ สุกมากครับ
หวานเลยค่ะทุกคน หวานตั้งแต่เปลือกเลยค่ะทุกคน เราจะให้ทุกคนชมก่อน นี่นะคะ กัดออกมาเนื้อจะเป็นแบบมีใยด้วย
หวานครับหวาน หวานมาก
หวานฉ่ำเลยค่ะทุกคน คือมันสุกจนเละอะค่ะทุกคน
มันงอมนะครับเนี่ยเรียกว่ามันสุกงอม
สุกงอม ลูกไหนเนี่ยซื้อมาเนี่ยนะคะก็ 5,000 วอนนะคะ ได้ทั้งหมด6ลูกด้วยกันมีสีแดงกับสีดำ
ถ้าใครชอบเปลือกก็กินทั้งเปลือกนะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็คายออกนะครับ
บีว่ามันกินได้ทั้งเปลือกเลย ไปดูเม็ดมัน หวานฉ่ำใช่ไหม
รสชาติเหมือน อะไรมะกอสุกบ้านเราเนาะ
บีว่ามันเหมือน
เหมือน ผมว่าเหมือนมะละกอสุกนะ
มะม่วง มันเป็นใหญ่ๆ มันคล้ายๆมะม่วงนะ
รสชาตินะครับรสชาติเหมือนมะละกอผมว่า
อ๋อรสชาติเหมือนมะละกอสุก มันจะเป็นเม็ดของมันค่ะทุกคนให้ดูเม็ดด้วย เม็ดนะคะ ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะปลูกได้ไหมนะคะทุกคน
ลูกนี้หวานนะครับเนื้อสีเหลือง
สีแดง อันนั้นเนื้อสีเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่
มาเลยเดี๋ยวบีก็จะกิน นี่ค่ะทุกคนลูกไหน ลูกไหนสีแดง
กินทั้งเปลือกได้เลยครับเนี่ยเปลือกมันบางมาก
เม็ด
เมล็ด
เหมือนเรากินมะม่วงสุกนะคะทุกคน
เนื้อแน่นมากครับแน่นมากมีแต่เนื้อครับ หวาน ฉ่ำ ลองมาหาซื้อกินได้เลยครับ อร่อยจริงๆ
เลอะ มีเลอะ
น้ำเยอะครับ
เหมือนมะม่วงสุก
เกาหลีหน้านี้ผลไม้เยอะมากครับ ต่อไปจะลูกท้อนะครับ กินลูกท้อครับแต่เรายังไม่ท้อนะครับ <coughs> สู้ต่อไปครับ
เรากินมะม่วง เล็กๆนะคะ ร่อนหน่อยออกมา
จะให้ดูเนื้อนะครับ
หลุดร่อนออกมาแบบนี้ แต่ว่าน่าเกลียดนะคะคืออยากให้เห็น
กรอบ
กินได้ทั้งเปลือกเลยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าตอนสุกๆเนี่ย เราก็จะสามารถ เปลือกมันบางๆเราก็สามารถลอกออกได้เลยแต่ตอนนี้มันยังไม่สุกอะทุกคนเนื้อมันยังแข็งๆอยู่เนี่ย เห็นไหม
เนื้อมันจะเหมือน นุ่มมากครับ ข้างนอก นะครับปาดให้บีนะครับ ปั๊บ ถ้าใครไม่ชอบเปลือกก็ต้องแกะออกนะครับ โอ้โห
มีเมล็ดข้างในแบบนี้
อร่อยมากครับ
เนื้อมันจะเป็น
แน่นๆครับ
เหมือนปุยฝ้ายเนาะ
ครับ แน่นมากครับกรอบด้วยครับอร่อยมาก
มันยังไม่สุกค่ะทุกคนมันกรอบหวาน
กรอบหวานอร่อยมาก
อันนี้6 ลูกนะคะ6 ลูก 5,000 วอนค่ะ สำหรับลูกพกซุงงาสีชมพูนะคะ แต่พกซุงงานี่คือ10 ลูกนะคะ10 ลูก 5,000 วอน จะออกแบบ หวานนำแล้วก็จะแบบมีเปรี้ยวนิดๆมันผลไม้ที่ยังไม่สุกนะคะทุกคนแต่ว่า ก็กรอบหวาน กรอบมาก
กรอบหวานมากครับ แต่ผมลองกินทั้งเปลือกดูครับ ปอกเปลือกจะอร่อยกว่านะครับ
อยากลองทั้งเปลือก
อยากลองทั้งเปลือกจะเป็นรสชาติแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ทั้งเปลือกค่ะ
ทั้งเปลือกจะเป็นรสชาติยังไงนะ
มันจะกรอบเหมือนเรากินแอปเปิ้ลเลยค่ะทุกคน
อร่อยมากครับ
ทีนี้นะคะ ก็จะชิมลูกสีเหลืองกันนะคะทุกคน นี่ก็พกซุงาเหมือนกันนะคะทุกคน แต่สีเหลือง
อันนี้เรา แกะกันตรงนี้เลยนะครับ
สดๆ
ใช้มีดแกะกันเลยนะครับ ตรงนี้เลยครับ
ดีมากเลยค่ะมีคนแกะให้กิน อร่อยมาก
นี่ครับ
ก็จะมีใบด้วย บีจำได้ว่าปีที่แล้วน่ะ ที่บีกินครั้งแรกกับบีอยากได้ เม็ดมันไปปลูกที่บ้านเนาะ เม็ดมัน สีเหลือง
สีเหลืองจะเปรี้ยวครับ ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆครับ
เดี๋ยวดูเม็ดมันหน่อย โชว์ก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ทีแกะให้มีเม็ดก่อน
ได้ครับได้ บอกให้
กินมา คล้ายๆเรากินแอปเปิ้ลค่ะทุกคน
ลองชิมดูนะครับโอ้เราแกะกันสดๆเลย
เมล็ดมันค่ะ ไม่ใช่เมล็ดมันเมล็ดพกซุงาค่ะ
เมล็ดพกสุหา
เมล็ดพกซุงาค่ะทุกคน
เป็นผลไม้ที่
โทรศัพท์มันไม่ค่อยซูมเท่าไหร่
เกาหลี
ไม้เกาหลีอ่ะชิม
เปรี้ยวนะครับเปรี้ยวนำเลยครับ
เปรี้ยวค่ะ ต่างจากสีชมพูมากเลยค่ะสีชมพูนี่จะหวาน
หวานกรอบ
หวานกรอบ
อันนี้เปรี้ยวกรอบ
เปรี้ยวค่ะทุกคน เดี๋ยวมากินดีกว่า
ต้องมีน้ำพริกมาด้วยมี
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
พริกเกลือนะคะทุกคน
พริกเกลือ
พริกเกลือ
ถ้าใครอยากแบบ ได้รสก็สับๆลงไปแล้วใส่กับพริกเกลือเลยครับ
สับๆคนๆได้นะคะเหมือนที่เรากิน ผลไม้เปรี้ยวๆของเรา
อร่อยไหม
ดีค่ะทุกคน ได้ความรู้สึกที่ดี
จะได้ซอยลงไปให้เลย
ค่ะ
สับลงไปให้ ที่เราก็ ไม่ได้ปอกมานะครับเรามาแกะให้ท่านผู้ชมดูสดๆกันไปเลยนะครับว่า
แบบไหน
มันจะเป็นรสชาติยังไงถ้าเรากินสดๆนะครับจะ กินเข้าไปแล้วก็จะแนะนำรสชาติเลยนะครับ ว่าเปรี้ยวหรือหวานอย่างเงี้ย เนี่ยครับ
เมล็ดค่ะ เมล็ดหรือเม็ด พูดผิดพูดถูก
เม็ดครับเม็ด
เป็นเม็ดพกซุงานะคะ แล้วลูกพลัมก็จะเล็กๆเม็ดลูกพกซุงาก็จะเม็ดโตแบบนี้นะคะ
นี่เราแกะกันให้ดูนะครับ
นี่ลูกพลัมค่ะเม็ดลูกพลัม เล็ก นะคะทุกคน
และรสชาติเปรี้ยวนะครับ
นอกจากลูกจะสีเหลืองนะคะ
เนื้อก็เหลืองอีกครับ
เนื้อก็เหลืองอีกค่ะ
นี่ก็เหมือนกันนะครับนอกจากข้างนอกจากสีชมพูข้างในก็ยังมีอมชมพูขาวอยู่นะครับ
เป็นสีเดียวกับเปลือกเลยค่ะ มือดีกว่า ถนัด
มือกินเลยอร่อยดี อร่อยอร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
รสชาติยังไงเหรอ บอกท่านผู้ชมหน่อย
คล้ายๆเรากินมะม่วงดิบค่ะทุกคน วิธีกินอันเล็กๆ ให้อารมณ์แบบมะม่วงดิบเนาะ
คล้ายกินเรากินมะม่วงบ้านเรากับแจ่ว
ใช่ แต่อยู่นี่มะม่วงแพงมาก
แจ่วภาษาอีสานเด้อครับเด้อ
นี่ก็แจ่วแล้วเนี่ย พริกเกลือ น้ำปลา นิดหน่อย ไม่เปรี้ยวเลยใช่ไหม
อร่อยครับหวานหวานกรอบ
แกะวาง
หวานกรอบครับหวานกรอบ
นี่จะเอาจิ้มได้ไหมเนี่ย
ไม่จิ้มก็อร่อยนะครับเนื้อหวานกรอบมาก
ไม่จิ้มก็ได้ 복숭아จิ้มพริกเกลือ นี่นะคะทุกคน จิ้มแบบนี้เลย ไปกินค่ะ
โอเคไหม แกะกันแบบนี้เลยครับกินกันสดๆไปเลย
ผลไม้เกาหลีนะคะ
จะชอบแบบแกะเปลือกหรือไม่แกะผมก็แกะให้สองแบบนะครับ
ไม่จิ้มก็อร่อยนะคะสีชมพูเนี่ย
เนื้อจะไม่
เนื้อมันจะไม่อะไร
ไม่ค่อยติดเมล็ด
อันนี้จะไม่ค่อยติดเมล็ดนะคะทุกคน บีจะโชว์ให้
แกะออกเนื้อมันจะคายจากเมล็ดเลยครับ
มีเมล็ด 복숭아สีเหลืองแดงส้ม <laughs> แต่สีชมพูมันจะติดอยู่นะคะทุกคน
ชมพูติดเดียว
เรา จะต้องแกะ นี่ แตกต่างกันค่ะอันนี้ของสีเหลืองแดงส้มนะคะแต่อันนี้เป็นของ สีชมพูนะคะซึ่งยังไม่ สุกนะคะมันยังไม่สุก นี่ เมล็ดมันจะต่างกันนะคะทุกคน บีว่าจะเก็บไปปลูกที่บ้าน
ไม่รู้จะปลูกได้ไหมครับสภาพอากาศไม่เหมือนกัน
สภาพอากาศไม่เหมือนกันค่ะ ที่นี่อีกไม่กี่เดือนก็จะหนาวแล้วค่ะ
เข้าสู่หน้าหนาว อีกแล้วครับ ยาวมากหน้าหนาว อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
มันคือ ลูก
พีช
พีชที่มีรสเปรี้ยว
นี่จะรสหวานนะคะ บางทีก็หวานจนจืดไปเลย รอให้มันสุกก่อนค่ะทุกคน ชิมพูให้ดู
เปรี้ยวมาก
อันนี้ใช่ไหม สีนี้ใช่ไหม
ทีเนี้ย ดูจากหน้าตาผมครับดู เปรี้ยวมาก
แต่บีจะกินเปรี้ยวบีชอบ
เอาอีกนะครับเอาอีก นี่คือเอกลักษณ์ของผมครับการกินเปรี้ยวของผมนะครับ ดูนะครับ เปรี้ยวมาก
นี่คือการนำเสนอผลไม้นะคะทุกคน ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้เป็นสมาชิกของ Everything is Learning นะคะให้ทุกคนเข้ามา
ครับ
รับชมนะคะเราก็จะได้ มีกำลังใจที่จะสร้างคลิปต่อไปนะคะ
ครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ
ค่ะ กับรายการ Everything is Learning
ทุกสิ่งคือการเรียนรู้ by BeeTee นะครับ
by B&T นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ